ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านทาโร่แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร่วันนี้นะครับ เรามาพบกันใน Tarot for Zodiac ที่จะเล่าเรื่องราวข่าวชีวิตของชาวราศีทั้ง 12 ผ่านไพ่ธาโร่กัน มาพบกับผมนะครับอากูพชิรวิทย์เดอะทาโร่ วันนี้ผมมาพร้อมไพ่ Run for Life Tarot สำหรับนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะโชว์ไพ่ก่อนสำหรับนี้ครับ ที่เราจะมาเล่าเรื่องราวของชาวราศีที่ 10 ในรอบเดือนนี้คือ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ราศีที่ 10 ในรอบเดือนนี้คือราศีตุลครับ ราศีตาช่างราศีแห่งความยุติธรรม เราจะมาถามไพ่ Run for Life Tarot ถึงชีวิตของชาวราศีตุลกันว่าในรอบเดือนนี้ชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง นะครับผมขอเป็นตัวแทนคนราศีตุลครับ ระหว่างนี้นะครับ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ทางบ้านทาโร่ด้วยนะครับเมื่อกดไลค์แล้วเนี่ยคุณคิดว่าชอบคุณคิดว่า สิ่งที่บ้านทาโร่ทำคลิปที่บ้านทาโร่อ่านไพ่ทาโร่เนี่ยมันมีประโยชน์คุณก็สามารถกดแชร์คนรอบข้างคุณได้รับรู้นะครับอย่างน้อยๆเขาได้รู้ว่าชีวิตคุณในรอบเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้าคุณว่ามีประโยชน์สำหรับคนรอบข้างคุณคุณก็แชร์ราศีหรือแชร์วันเกิดของเขาให้เขาได้รับรู้เลยแล้วมาบอกเรานะครับเราได้ตามไปกดไลค์ให้ แต่ถ้าใครคิดว่าชื่นชมชื่นชอบ สามารถกด Subscribe ครับกดติดตามช่องบ้านทาโร่ได้เมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยคุณจะรับการแจ้งเตือนเมื่อบ้านทาโร่อัพคลิปต่างๆนะครับอ่ะโอเค เรามาในราศีที่ 10 คือราศีตุลกับไพ่ Run for Life Tarot กับผมอากูพระชีวิตเดอะทาโร่ เรามาดูสิครับว่าชีวิตของคนราศีตุลในรอบเดือนนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของคนราศีตุลครับ ทำจิตให้นิ่งๆทำจิตให้สบายๆขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นตัวแทนช่วยชี้ทางออกบอกทางแก้ไขครับ เรามาดูกัน ว่าราศีตุลเนี่ย ชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตหยิบไพ่นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตของชาวราศีตุล อารมณ์ความคิดความรู้สึกครับได้ไพ่มาเป็น Queen of Cup แต่กลับหัวจริงๆเลยเนี่ยชอบแสดงชอบแซงให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองมีความสุขนะครับถึงแม้จะทำอะไรตรงกันข้ามแต่จริงแล้วคนราศีตุลกลับมานั่งคิดอยู่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตตัวเองบ้างมันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่าถามจริงคนราศีตุลเนี่ยจริงๆเลยยิ้มแย้มต่อหน้าคนอื่นนะครับแต่ในความรู้สึกลึกๆความรู้สึกเล็กๆที่มันมีโดยสม่ำเสมอของคนราศีตุลคือ ไม่สบายใจ อึดอัดใจ วุ่นวายใจ ระแวงสงสัย นะครับ อยู่โดยสม่ำเสมอถามทำไมกูพูดคำนี้เพราะจากไพ่ที่เห็น Queen of Cup แต่กลับหัวเนี่ย เรื่องราวของเขาเนี่ย ไม่ได้ง่าย เปิดเดือนมาเนี่ยมันดูสวยนะ เปิดเดินมานี่ดูเหมือนอะไรเลยแต่มาช่วงกลางๆจะกลาง ดูเหมือนไม่ได้ง่าย มีความเครียดมาโดยสม่ำเสมอมีความไม่สบายใจมาอยู่โดยสม่ำเสมอคนราศีตุล เลย แซงว่า ชีวิตตัวเองเนี่ย มันมีความสุข แต่เขาคิดครับเขาคิดแผน เขากำลังไตร่ตรองเขากำลังคิดคำนวณถึงอนาคตว่าเขาจะเดินไปในรูปแบบไหน เขาจะไปตามทันเวลาไหมแต่เขาก็มั่นใจในจุดหนึ่งว่าเขามาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย ยังไง เขาก็ทันได้ตามเวลา นิสัยที่ผมเห็นนะครับด้วย Queen of Cup แล้วกลับหัวผมเห็นเหมือนกับกระต่ายที่ อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกระต่ายที่แบบชอบสวยชอบงามชอบโชว์ชอบอะไรเงี้ย แต่ถ้าทำให้ชะล่าใจ กระต่ายก็วิ่งไปถึงเส้นชัยทันตามเป้างั้นคนราศีตุลกำลังคิดว่า อนาคตจะไปในรูปแบบไหน จะไปลักษณะยังไง จะเดินยังไงได้มั่ง งั้นต้องบอกงี้ครับว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคนราศีตุลในช่วงเวลานี้ จะมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในจิตใจแต่บอกว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาท มีสติตามให้ทันละกัน รีเช็คตัวเองอยู่บ่อยๆรีเช็คเส้นทางอยู่บ่อยๆ จงมองเห็นเท้าจงมองเดินดูเท้าแล้วก็มองดูเส้นทางชีวิตของคุณจะไปในทางที่ดีคราวนี้สถานการณ์รอบกายครับเป็น Six of Cup จริงๆเลยคนราศีตุลนะ ด้วยความว่า มองหาคนอื่นคนอื่นเขาก็ดูแบบมีความสุขดีอะ ข้าวกำลังเต็มรวง เด็กกำลังวิ่งในทุ่งนา ใช่ไหมครับคุณก็เห็นว่ามีความสุขดีเหมือนเด็กๆอยากมีความสุขแบบเด็กๆอยากได้พักผ่อนแบบเด็กๆคนอื่นเขาก็บอกช่วงนี้อ่ะการติดกายคือคุณเจอคนรอบข้างรอบกายโดยความเซอร์ไพรส์ ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรอยู่ก็เจอ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่า สังคมเก่าๆถิ่นเก่าๆที่คุณเคยอยู่ ให้คุณนึกหวนไปว่าอ๋อ ภาพเก่าในหัวมันเป็นยังไงทำให้คุณรันระลึกไปถึงภาพเก่าว่าเป็นยังไง แต่ สิ่งที่เข้ามามันเป็นงานแค่แวะเวียนและผ่านมาถามทางว่าเป็นยังไงมั่งล่ะ ชีวิต แวะเวียนผ่านมาแล้วถามว่าเป็นไงมั่งล่ะกับสิ่งที่ผ่านไป มันถึงมีเรื่องเก่าๆมาให้คุณได้คุ้นคิดว่าคุณผ่านมาถึงแค่ไหนคุณทำมาถึงแค่ไหนคุณจัดการมาถึงแค่ไหนมั่งล่ะ ถามว่าดีไหมอ่ะ ก็ต้องบอกว่าโอเค ก็ไปได้ ก็ต้องตอบว่าโอเคฉันก็ยังจัดการได้อยู่แต่ในช่วงเวลานี้นะครับคุณเอาเข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ คุณได้กลับไปนั่งดูว่าอ๋อคุณเองผ่านเรื่องราวมาแค่ไหนแล้วเพื่อจะเดินต่อไปแต่ไม่ได้วิ่งกลับไปที่เดิมใจใครก็อยากกลับเป็นเด็กครับอยากมีเวลาพักผ่อนอยากทำอะไรก็ต้องไม่ต้องมีความซีเรียสแต่คุณได้ก้าวมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะตรงเนี้ย คุณมาได้ไกลมากแล้วนะ แต่ว่ามันแค่ กลางทาง ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดถ้าไม่ประมาทพลาดพลั้งก็สามารถที่จะไปนี้ได้งั้นแล้ววิ่งวิ่งอยู่เขาบอกเหมือนวิ่งวิ่งอยู่แล้วสติหลุด ไปคิดถึงเรื่องอื่นแต่ตัวยังวิ่งอยู่ต้องตึกกลับมาตื่นให้ทันว่าโอ้ยฉันกำลังวิ่งอยู่นะอย่าหลงเพลิดเพลินไป มาดูเรื่องการงานครับของคนราศี ตุลการงานคนราศีตุลนะครับเป็น T off ครับณช่วงเวลานี้การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดูมีความสุขสิ่งที่คุณทำมาครับดูเหมือนว่าณเวลานี้ผลถึงแม้จะออกมาช้านะครับก็ออกมาเห็นว่าเฮ้ย มันใช่ว่ะเฮ้ยมันไปได้ว่ะคำชมมาในช่วงเดือนนี้ได้คำชมมาโดยตลอดเวลาทั้งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนทำมาแล้วหูมันเหนื่อยเปล่าวะไม่มีใครสนใจนู่นนะมีคนมาร่วมยินดี แต่คนไม่รู้หรอกครับว่าเส้นทางที่มันผ่านมามันเป็นไงกันมั่งแต่คุณบอกโอเคขอบคุณที่มายินดีกับฉันแต่ฉันต้องเดินต่อไป เรื่องราวการงานถึงอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากขึ้นได้รับมอบหมายได้รับความสำเร็จได้อยู่กับคนได้ทำงานกับคนที่คุณชอบได้คนที่รู้มือคนที่คุ้นมือแค่นี้คุณก็มีความสุขใจแล้ว การงานอยู่ในการที่ไปในทางที่ดีปัญหาที่มีมันเริ่มคลี่คลายนะครับงั้นถามว่าในจุดจุดหนึ่งจากกลางเดือนไปแล้ว คุณก็เริ่มคิดว่าคุณจะทำอะไรต่อไปดีงั้นกลางเดือนในรอบเดือนนี้ด้วยความว่าเรานับค่อมเนอะ15 ถึง 14กลางเดือนนี่คือประมาณวันที่30ไปแล้วของทันมกรา ชีวิตของคุณก็จะต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าจะไปยังไงต่อ ทีมงานมีได้ถูกใจแล้วไงไม่มีข้ออ้างเลยแล้วไงได้ทำงานประสบความสำเร็จถึงแม้จะมาช้าคุณก็ได้รับการตอบรับแล้วว่า คุณจะไปยังไงต่อ ต้องคิด ต้องบอกคำนี้นะมีความสุขได้ร่วมเฉลิมฉลอง มีความสุขได้เห็นความสำเร็จ มีความสุขได้เห็นเป้าหมายที่คุณทำมาแล้วมัน success แล้วยังไงต่อคุณต้องคิดในมุมนี้ว่าแล้วยังไงต่อ นะ คราวนี้เรามาดูการเงินครับ การเงินคนราศีตุลแน่ การเงินของคนราศีตุลนะครับบอกเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูแย่ ต้องตอบเลยว่าแย่เป็นไพ่ Ace of Root การเงิน มีเข้ามาเยอะ ใช้จ่ายไปซะเยอะก่อนหน้าเนี่ย วิ่งมาเนี่ยโดยไม่ได้สนใจแล้ววิ่งมาเนี่ย มันมีตลิ่งมาตลอดครับอยู่ก็ลงโคลน เขาเรียกประมาท ตัวชีวิตจะอยู่ยังไงจะอยู่ยังไงได้เงินเดือนออกมาในเดือนต่อไปคือเดือนกุมภามันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่าย ชีวิตจะอยู่ยังไง ในช่วงนี้ดูเหมือนจะหมดหนทาง แต่เขาบอกว่าหยุดนิ่ง หยุดดิ้นไม่หยุดนิ่งหยุดดิ้นซะ แล้วก็ค่อยว่ายขึ้นมา มีคนมาช่วยไหมร้องเรียกให้คนมาแต่การร้องเรียก มันไม่มีใครมายังไม่เห็นมีใครออกมาจากทิวไม้ มันการหลงทางหลงประเด็นคิดว่าจะการเงินเป็นเรื่องหนึ่งคิดว่าไม่น่าจะเกิดปัญหาแต่กลับเกิดปัญหาอย่าไปคาดหวังกับเงินอนาคต ต้องบอกคำนี้ไม่คิดว่ามันจะหมดได้เร็วไม่คิดตัวเองจะใช้ไปเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่าการเรียกเก็บจะมาเร็วขนาดนี้ ช่วงเวลาเนี้ยก็ต้อง ใช้การ เดินไปทีละวันต้องตีสภาวะก่อนว่าในรอบเดือนนี้จนในรอบเดือนนี้คือ15มกราคมถึง14กุมภาเนี่ย มันค่อมอยู่2เดือนเนาะมกราใช้เงินเยอะครับ อยู่พังเผยอยู่เงินก็ตกวูบอยู่ก็มีเหตุที่ต้องใช้เงิน เช่นขับรถตกหลุมยางแตก ต้องใช้เงินไหมใช้เงิน ระวังเรื่องลมดีๆถ้าพูดถึงเรื่องยางของรถ ขับเขาอยู่ประสบอุบัติเหตุ ประกันหมด ต้องจ่ายเองซะงั้น อยู่เกิดการเจ็บป่วยโดยฉับพลันของมีค่าหล่นหายพังเผลอ โดนฉุดกระชากลากสมบัติ นะระมัดระวังเลยแทบทุกอย่างอย่าหลงบอกแล้วอย่าวิ่งแล้วหลง ไปแค่ตามกาล ในเดือนนี้ เหตุการณ์ในเรื่องของการเงินของมีค่าสูญหายมีอยู่สูงนะ งั้นจะไปไหนก็ตามเช็คของลืมของเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันสูญหายเพราะโดนชักมันลืมแล้วคนอื่นเขาหยิบไป ไม่ได้คืน ถ้าเป็นของสำคัญอยู่ก็มีเงินในกระเป๋าอยู่ดีๆก็เงินหาย กระเป๋าหายเพราะไปวางไว้ในห้องน้ำลืมเนี่ยอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างนะไม่ได้เยินเยอะยกตัวอย่างให้ฟัง ก็นั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้การเงินคนราศีตุลมีปัญหาขึ้นมาเลยทันที งั้นเช็ครายละเอียดดีๆดูรายละเอียดมากๆนะครับ คราวนี้ เรามาดูโอกาสและอุปสรรค ไม่ใช่สิเรามาดูคู่เอกสารคู่สัญญา คู่เอกสารคู่สัญญานะครับได้เป็น King of Loot จริงๆเลยอ่ะคุณได้พยายามถึงมาถึงที่สุดเขายอมรับในจุดที่คุณทำอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ภูมิใจ คู่เอกสารคู่สัญญาเห็นความไม่พร้อมหลายๆอย่าง แต่เห็นความตั้งใจ King of Loot เขาเห็นความฝ่าฟันความมุ่งมั่นในการที่ทำเขาเห็นความตั้งใจในการที่คุณจะพุ่งทะยานไป เขาก็ พร้อมจะให้ความร่วมมือ แต่การที่พร้อมจะให้ความร่วมมือเหล่านั้นเนี่ย เขาเรียกว่าไงดี อย่างเล่าให้ฟังตัวเนี้ยมันต้องคิดแผนไม่เป็นไงต่อไปตอนนี้คุณจะตกลงยังไงเพราะจริงๆแล้วผู้เอกสารสัญญาคุณณเวลาเนี้ย คุณทำสำเร็จแล้ว คุณทำสำเร็จแล้วดีไหมดีเราได้ตามเป้าไหมได้ตามเป้า จะต่อไหมล่ะ ไม่อยากต่อแต่มันโดนบังคับให้ต่อเป็น option ที่คุณทำไว้ งั้นคุณก็ต้อง ดำเนินการไปตาม option นั้น ซึ่ง อีกละไอ้กูมันซึ่งเยอะมากเลย อย่ามองแค่ผลที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน อย่ามองแค่การ option นี้โดยการต่อจงมองว่า ทำเสร็จแล้วแล้วคุณจะไปไหนต่อ จะดีกว่าเพราะไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้ว คุณทำไม่ดีไหมคุณไงคุณต้องรักษา สถิติของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณไม่ยอมทิ้งสถิติคุณหรอก แต่บอกว่าอะไรก็ตามการที่จะเริ่มต้นการอุปกรณ์คุณเริ่มไม่พร้อมแล้วอ่ะ คุณใช้ไปเต็มที่หมดแล้วอ่ะรอบหน้าคุณจะเล่นอะไรอ่ะคุณจะทำไงให้เห็นมันโชว์คำว่าว้าวอ่ะทำให้เห็นว่าเฮ้ยคุณแม่งตั้งใจอ่ะ นี่แหละ จะทำยังไงต่อ ทำเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ ต้องวางแผนต่อครับ อย่ามองแค่ว่าเฮ้ยมันก็เสร็จแล้วก็จบไปแต่ลืมมันมี option ตกใจกับ option เฉยเลยไม่คุณเซ็นไว้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้ว งั้นเขาต้องหวังการต่อจากคุณแน่นอน ถ้าไม่หวังจากการต่อจากคุณเขาก็จะบังคับคุณซึ่งบอกว่ากรณีตรงนี้เนี่ย การประมาทพลาดพลั้งมีสูงนะ ถ้าไม่ยอมทำตามดูข้อตกลงดีๆเขาบอกงี้คู่เอกสารสัญญาเนี่ยเขายอมคุณนะเพราะฝีมือคุณคุณจะทำอะไรก็ได้แต่คุณประมาทพลาดพลั้งเขามีข้อกำหนดหรือข้อตกลงย้อนหลัง ข้อบทลงโทษหรือข้อปรับย้อนหลัง นั้นผมบอกแล้วมันต้องไปต่ออยู่แล้วไปให้มันสุดแต่จะต่อเขาอีกไหมเนี่ยแล้วแต่คุณ ลองคำนวณดูดีๆ คราวนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายครับของ Tarot for Zodiac ชาวราศีตุลคือโอกาสและอุปสรรค โอกาสจริงๆเลยอะณช่วงเวลาเนี้ย คุณเองได้เรียนรู้ละ มันต้องมุ่งหน้าไปอะ มองเห็นว่าเป็นอะไรไหม โอกาสคือคุณได้เรียนรู้คุณมีแสงสว่างในตัวคุณเองคุณมีประสบการณ์ในตัวคุณเองละ ไม่มีใครนำทางคุณได้นอกจากตัวคุณเองนำทางตัวคุณเองไม่มีใครเตือนสติคุณได้นอกจาก คุณเตือนสติตัวคุณเองแต่เมื่อกี้ผมพูดเดิมเสมอว่าไพ่สำรับเนี้ยไพ่ชุดเนี้ยของคนราศีตุลเนี่ยในรอบเดือนนี้อย่ามีคำว่าหลง จงมีสติจงมองจงมีความตั้งใจ จงมีการคิดคำนวณมีการคิดหรือวางแผน ล่วงหน้า มันอาจจะมีพลั้งเผลอมั่งแต่อย่าหลงต่อ สิ่งที่มีที่สุดคือคุณมีไฟสองทาง คุณมีไฟสองทางในตัวคุณเองคุณสามารถมองเห็น ในจุดที่คนอื่นมองไม่เห็นเพราะจากประสบการณ์ของคุณ นี่คือโอกาสของคุณเลยนะ ถ้าคุณไม่หลงละเมอคุณไม่หลง กับตัวช้าจนเกินไปคุณไม่หลงในการเริ่มช้าจนเกินไปคุณไม่หลงในการที่ป้องกันช้าจนเกินไป คุณจะไปในทางที่ดี จะนำคนอื่นไปไหมข้อตกลงเดิมเป็นปัญหา เหตุการณ์แบบเดิมๆที่คุณเคยทำมาเป็นปัญหา คุณคิดว่ามันจบแล้วแต่จริงมันอยู่แค่กลางทาง มันยังเหลืออีกหนึ่งขั้น อดทนทำไปให้เสร็จครับ อดทนทำไปให้ได้ถึงแม้ทุกอย่างมันจะมาช้าแต่มันเป็นความสำเร็จเสมอ ดูแม้ทุกอย่างคุณเหมือนจะโดนเอาเปรียบแต่สุดท้ายทุกสิ่งที่คุณได้คือความรู้ที่ติดตัวคุณประสบการณ์ที่ติดตัวคุณอันเนี้ย ไม่มีใครให้คุณได้ คุณได้มาด้วยตัวเองไม่สามารถใครแย่งคุณไปได้ไม่แต่คุณจะยกให้ใครแค่นั้นเอง ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Tarot for Zodiac ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีตุลประจำเดือนนี้คือวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ถ้าใคร เข้ามาชมก็ต้องบอกคำนี้ก่อนว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ผมอาจจะดูเหมือนพูดเยอะ อาจจะดูว่าเฮ้ยมีนักอ่านไพ่เจอกันล่าสุดไพ่ใบเดียวเจ้าของสำรับนี่แหละคนที่ท้ายว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของ Run for Life ไพ่ใบเดียวอากูมันเล่าอะไรเยอะแยะมากมาย ผมบอกว่าในมุมหนึ่ง ธีมผมจริงๆอ่ะเหมือนผมนั่งอ่านไพ่พวกคุณฟังข้างหน้าผมเนี่ย พวกคุณนั่งอยู่ข้างหน้าผมแล้วผมคุยกับพวกคุณ อะไรที่ผมมองเห็นที่เกี่ยวเรื่องราวพวกคุณขึ้นมาสะท้อนจากไพ่ผมก็จะบอกไป มันอาจจะดูเยอะมั่ง นำไปใช้ได้ก็เป็นเรื่องดีถ้ามันดูเยินเยอะมันดู รกๆก็ทิ้งๆมันมั่งเนาะเอาแต่เรื่องดีๆเข้าไป ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมและรับฟังละกันแต่ถ้าใครสนใจครับอยากรู้เรื่องเฉพาะตัวคุณเองเลยไม่เยินเยอะเป็นชีวิตคุณเลยปังๆที่บอกทางออกบอกทางแก้ไขเล่าเรื่องราวให้คุณเห็นเหตุให้คุณเข้าใจผลแล้วบอกทางออกทางแก้ไขทางปรับทางแก้ เป็นทิศทางให้คุณได้รู้ว่าออกมาเป็นในรูปแบบไหนเราพูดคุยกันโดยใช้ความเข้าใจ ไม่ได้ปรัชญาจ๋าไม่ได้จิตวิทยาแต่เป็นการพยากรณ์ที่เป็นตัวคุณและเข้าใจคุณจากผ่านไพ่ผ่านเส้นสายและลายมือก็นัดหมายกันได้ครับเรามีบริการออนไลน์ทาโร่มาอ่านไพ่ออนไลน์กันมาเปิดไพ่ออนไลน์กัน นะครับเรารับนัดคิวตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึง4 ทุ่มนะนี่คือ office hour คือเวลาทำการปกติ แต่ถ้าจะมีมากกว่านั้นก็โทรมานัดหมายดู เดี๋ยวผมดูคิวให้ นะครับออนไลน์ทาโร่เปิดไพ่ทาโร่เนี่ยนัดหมายคิวได้ที่เบอร์ 0956246953 นะจ๊ะย้ำอีกทีคือ 0956246953 แต่ถ้าใครบอกว่าอยากเจอ ไพ่ เป็นๆอยากสัมผัสไพ่อยากเห็นภาพไพ่ นะครับ อยากได้ texture ในการได้สัมผัส ได้พูดคุยในการตัวเป็นๆก็เชิญได้ครับที่บ้านทาโร่ที่บางรักพลาซ่า บางรักพลาซ่าอยู่หลังโรบินสันบางรัก ผมอยู่ล็อกที่ 20 ติดกับล็อกของอาจารย์กิ่งไผ่ นัดหมายเวลานะครับได้ที่เบอร์ 0958914632 บ้านทาโร่เนี่ยที่บางรักพลาซ่ามีบริการทั้งอ่านไพ่ทาโร่ทาโร่2มิตินะครับทาโร่ for ไม่ใช่ไพ่ยิปซีไพ่ oracle และอ่านลายมือครับลายมืออย่างเงี้ยอ่านเส้นสายและลายมือเนี่ย บอกเรื่องราวชีวิต ทุกศาสตร์แม่นเหมือนกันหมดครับอยู่ที่นักพยากรณ์และประสบการณ์ของนักพยากรณ์ ไม่ได้ เอ่ยอ้างแต่ขอบอกไว้นิดนึงก็เกือบ20 ปี ในการที่เป็นนักอ่านไพ่หรือเป็นนักพยากรณ์มา ก็ครบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับหมดจากคลิปนี้แล้วเราจะมีคลิปต่อเนื่องก็คือ Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีตุลถึงเป็นเช่นนี้ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันขอบคุณทุกการติดตามรับชมขออภัยในข้อที่พลาดพลั้งแล้วพบเจอกันใหม่ใน Pick a Card Why is Love ครับสวัสดีครับ